ดวงของคนเกิดราศีกันย์ภาพรวมเดือนสิงหาคมนี้ คุณมีแนวโน้มจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือฟื้นตัวจากเรื่องที่เคยติดขัด ทุกอย่างค่อยๆชัดเจนขึ้น มีโอกาสพบแสงสว่างปลายทาง โดยเฉพาะเรื่องงานและเรื่องสุขภาพ ขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพตัวเอง อย่าเพิ่งยอมแพ้กลางคัน การงานมีความหวังใหม่ในงาน เช่น โครงการใหม่ ตำแหน่งใหม่ หรือได้ทำในสิ่งที่ฝันไว้ งานที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ การวางแผน หรือการช่วยเหลือผู้อื่นจะโดดเด่น ระวังการสื่อสารผิดพลาดกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือทีมงาน การเงิน มีรายจ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซม ปรับปรุง หรือดูแลคนในบ้าน แต่ยังพอหมุนได้ อาจมีรายได้พิเศษเข้ามาในช่วงกลางเดือน มีโชคจากการแบ่งปันหรืองานจิตอาสา แนะนำให้กันเงินไว้สำหรับการเดินทางหรือสุขภาพ สนใจดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ถามได้ทุกเรื่องเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อได้ตามช่องทางที่หน้าโปรไฟล์ ความรัก คนโสดอาจพบคนที่ใช่ในอุดมคติ แต่ต้องใช้เวลาเรียนรู้กันจริงๆ อย่าเพิ่งรีบร้อน คนมีคู่ความสัมพันธ์มีแนวโน้มดีขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นจากการพูดคุยใจต่อใจ ถ้าเคยทะเลาะกันมีโอกาสคืนดีกัน สุขภาพโดยรวมดีขึ้น อาการเรื้อรังมีแนวโน้มบรรเทา แต่ให้ระวังอาการอ่อนเพลียหรือนอนไม่พอ ควรพักผ่อนให้เพียงพอและเลี่ยงความเครียดจากงานที่สะสม ไพ่ประจำเดือนได้ไพ่เดอะสตาร์สื่อถึงความหวังโอกาสและการเริ่มต้นใหม่ หากคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำและรักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น มีคนคอยช่วยเหลือ เคล็ดลับเสริมดวง สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรหรือเมตตาใหญ่เป็นประจำ เพื่อเสริมเมตตาดึงดูดผู้ใหญ่สนับสนุน ทั้งเรื่องการเงินและสุขภาพ บริจาคน้ำดื่ม น้ำสะอาด หรือช่วยผู้ป่วยขาดน้ำยา อุปกรณ์ทางการแพทย์ เป็นการเสริมบุญให้ชีวิตคล่องตัว ชีวิตจะไม่ฝืดหรือขัดข้อง วันมงคลคือวันที่ ห้า เก้า สิบเจ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบแปด สิงหา เหมาะกับการเริ่มต้น พบลูกค้า สมัครงาน หรือเจรจาธุรกิจ